เป็นแฟนกันไหมถ้าเธอยังโสดกลัวใครจะเข้ามาจีบเธอรักฉันเธอได้โปรดฉันคอยเธอมานานแล้วก็บอกว่ารักเธอยังไม่ชัดจะพูดอีกทีนะชอบก็บอกว่าชอบให้บอกกี่รอบชอบมาเป็นปีไอ้คำว่ารักมันมีเป็นล้านความหมายอยู่ที่ใจว่าเธอจะใช้เพื่อใคร คนที่เราชอบอยู่ที่เธอชอบแบบไหนแต่ว่าใจฉันเองมันมีแต่เธอข้างใน เป็นแฟนกันไหมถ้าเธอยังโสดกลัวใครจะเข้ามาจีบเธอรักฉันเธอได้โปรดฉันคอยเธอมานานแล้วก็บอกว่ารักเธอยังไม่ชัดจะพูดอีกทีนะชอบก็บอกว่าชอบให้บอกกี่รอบชอบมาเป็นปีไอ้คำว่ารักมันมีเป็นล้านความหมายอยู่ที่ใจว่าเธอจะใช้เพื่อใคร คนที่เราชอบอยู่ที่เธอชอบแบบไหนแต่ว่าใจฉันเองมันมีแต่เธอข้างใน เป็นแฟนกันไหม